อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้งคันตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ เอ้ย
ตามสายตาม
ไปนู่นไปนู่น
น้ำปั่นน้ำนะ
ไป
พอก่อนพอก่อนพอก่อน เลยปั่นเลย พอก่อนเดี๋ยวมัน
ตั้งคันไว้ลูกพยายามตั้งคันไว้เออ
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งแล้วอยู่คามือใครอัดเลย
ขอ รับผิดชอบของใครของมันนะเอออ๋อ
เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนนั้นเรามัวแต่ส่งให้กัน
เออ เราไม่พูดนะครับเราไม่พูดเราไม่บอก เฮียทุ่นมันจมบ่ โอ้ไปเว้ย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 
อย่าได้อย่านะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เหมือนมีแววไง
เซตเซตอีกได้ไหมลูก
หืมหนูตั้งแข็งแล้ว
เนื้อ เหรอ
แข็งแล้ว
เฮ้ยยังไปอยู่เหรอนี่เนาะ
เนี่ยแหละทุ่นนี่แหละกำลังลง
ลูกเนี้ยนะ
ใช่
มันดิ่งแล้วดิทุ่นวิ่งมาเนี่ย
ลูกนี้ของน้าไม่ใช่เหรอเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันมากินมันดิ่งนู่นของเฮียอยู่นู่น ไม่ปลามันกดลงไงตั้งคันพยายามตั้งคันไว้ลูกเออเวลาวิ่งออกอะตั้งคันอย่านอนคัน
นี่เหรอขวดนี่เหรอของน้องการอ่ะ
ครับครับ โอ้คามือเลยเว้ย
ผมว่าขวดนี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
นาเบียนาเบียรู้งานรู้งาน รู้งาน
ไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง เฉยไว้เฉยไว้
ตั้งคันตั้งคันไปแล้วไปแล้ว ไอ้ไอ้ นี่นี่สวิงนี่สวิง
อุ้ย ขวดหายไปเลยอุ้ย
เฮ้ยจมเว้ยมันดิ่งมันดิ่งมันดิ่งออกไปอีกน้องการออกไปอีกออกไปออกไป
มาอยู่ไหนล่ะ
เอามามามา เฮ้ยมั่นใจเธอเงี้ยแหม มั่นใจเฮ้ย แต่การเนี่ยแต่การ
อุ้ยขึ้นแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วเว้ย เตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อ เฮ้ยมันไปนู่นแล้ววะไปนู่นแล้วอ่ะ เฮ้ยหางโพหางโพ หางโพโอ้ยอีซีอีซี
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เฮียเฮีย อีซีการการวิ่งตาม อย่าให้มันเข้าท้องเรือเด้อไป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 ลูกไปแต่งเอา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 อย่าว่างอย่าว่างคันปั่นตึงไว้ตึงไว้ ขาโบไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ่งคันดิ่งคันจมคัน จมจมกอไปด้วยระวังพันไกลเออ อย่ามันจมคันจมคันจมคันไปมันมุดอย่าอย่าดิ่งอย่างเดียวดิ่งอย่างเดียวจมคันไปเลยไม่เป็นไร
ไปเลยจมไปเลย
ไม่ต้องไปสนใจ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น ค่อยๆดกขึ้นเออมันออกมา นั่นแหละวิธีเอาปลาอย่าไปเชิดอย่างคันอย่างเดียวเดี๋ยวเข้าท้องเรือขาดไม่ดี
ยังมองไม่เห็นเลยที่แรกอะ
เออไม่ไม่เราต้องดูเหตุการณ์ตามเหตุการณ์อะลอกมันล้างเอาได้อย่าไปเสียใจมัน
เก็บเก็บเก็บ
อยู่เฉยนะครับอยู่เฉย นะ อีกแล้วเราวุ่นวายกับตะขอนี่แหละมามาลูกมา อย่าว่างอย่าว่างอย่าว่างกอไปเรื่อยกอไปเรื่อยๆเฮียจัดการมา
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหตุการณ์เดิมเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยอย่าดิ
เหมือนเหมือนมาซ้ำซอยเลยอะ
เฮ้ยอย่ามันไม่มันไม่ซ้ำรอยหรอกอย่าอยู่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  อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่ เออ เซตอีกเซตอีก เอาครับ หัวหน้าทีมเราจะเป็นคน <laughs> โอ้ขาโบ๊ะขาโบ๊ะระวัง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  ระวังระวังจุ่มอย่างเดียวนะลูกนะ ระวังระวัง
เอาขวดใครมาอีกแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ต้องไปสนใจ
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย
มันพันช่างมัน พันช่างมัน ระวังระวังเด้อ ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆมาแล้วโอ้ยเฮ้ยจุจุ่มจุ่มมันตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ของแท้เว้ย
เมื่อยแขน
ตัวใหญ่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  เฮีย
ไปนู่นแล้ว
ขึ้นอยู่ที่เฮียนะ
ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว
เฮียกัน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 ระวัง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 
หิมดูขึ้นมาดูตัวปลาหน่อยดิ
ค่อยๆค่อยๆระวัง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  จุ่มไปเลยไม่ต้องไปสนใจ ระวังระวังลูกระวัง
ออกแล้วมันออก
เข้าท้องเรือ ระวังดีๆลุยดิลุยดิ โอ้ยมึนเว้ย คันมันคันมันอ่อนมันงัดไม่ได้ไง
เต้น
เอาเฮียมามาเฮียมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะดีๆรอจังหวะดีๆรอจังหวะดีๆ
เอามันเหนื่อยก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ รอดีๆเฮียเอาให้มั่นใจนะ โอ้ย
ยอมแล้วยอมแล้ว
เดี๋ยวเกาะหางอย่าเอ้ยอย่าจับเกิน โอ้ยระวังขาลูกระวังขาโอ้
โอ้โห
โอ้ย tag team หน่อย tag team หน่อย tag team หน่อยนู่นนู่นนู่น ไปทางนู้นนี่เออโอ้ยโอ้ยเฮียอุ้ย ระวังระวังระวัง แหมขามือจริงๆเว้ย
อืม
ยอดสุดยอด
โอ้ย
ดีนะสามทางมันอยู่อ่ะดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่
โอ้ย
ใส่หกใส่เจ็ด
สอดเบ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนะเนี่ย
เอา เอาเบ็ดก็
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าล็อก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 
ไม่เราไปนี่เลยเอาเนี่ย ไปนี่เลย
เราเราเราเป็นฝ่ายเชียร์ครับเสียงดังยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกอะ
เมื่อยแขนแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวก็ไปนู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็เข้าโอ้โห
หลับอยู่ตื่นเลยอ่ะ
เอ้ยปลดตะขอลูกปลดตะขอเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันครับอ่าคร่าวๆนะ ชั่งน้ำหนักเอาตะขออ้าว
โอ้ไม่ตื่นได้ขนาด
เอาตะขอตะขอขึ้นลูกเอาตะขอเก็บตะขอเก็บอ่า โอ้ย
จับปลาดีๆนะเดี๋ยวมันจะกระเด้งออกเรือ
โอ้อยู่กี่มากน่ะ
เฮียเฮียเฮียใช้ผ้าใช้ผ้าจับ อย่าอย่าอย่า
ผ้าผืนใหญ่ใหญ่
เฮีย <laughs> กดปลาให้อยู่เฮียต้องกดคอครับเฮียอย่ามากดปาก
เนี่ย
กดคอกดคอครับผ้าต้องกดคอปลา
เอาเอาน้องกัน
เอาต้องการกดคอนะครับ มากดปากไม่ได้อันตรายครับต้องกดคอนั่นแหละครับเออ
อ่านะ โอ้โหเต็มเม็ด
อ่า โอ้โห
เต็มเม็ดเลย
แหละต้องใช้ตะขอ
พี่พี่เสียงรอขั้นไหนวะ
สุดยอด ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ
อืมยินเสียงหรอก
นั่งผูกจนไม่หลับไม่
นี่แล้ว
โอ้ย
นอนนะ
เอา โอเคนั่นนะครับจับปลาเราต้องกดคอ
โอ้ย และแล้วและแล้ว
รีดเลือดรีดเลือดรีดเลือด
แล้วท่านก็มา
น้อง น้องการอีกแล้วน้องการเปิดงานก่อนอีกแล้ว <laughs> ว่าคามือเลยอ่ะ
รีดเลือดดิ
โอ้ย
ถ่ายรูปก่อนเหรอ
ใครจะไปกล้ารีด
ไม่ ไม่ถ่ายที่แรกอ่ะถ่ายที่แรกนะได้ยินแต่เสียงลอกนะแต่หน้ากล้องไม่ได้เอาออก โอ้ย
อุ้ยอย่าไปใกล้
หก
หกเจ็ด
อย่าไปใกล้นั่น
อืม
โอ้ยอันนี้มันอินทรียักษ์
กิโล
โอ้โ
กิโล
ไซส์เจ็ด
ห
สายเจ็ดโอ้โห
โอ้น้องการถ่ายรูปก่อน
โอ้ยสายเจ็ด
ไซส์เจ็ดไซส์เจ็ด
โอ้โหว่ามันดื้อเกินจับจับจับอ่ะ
ตัวผู้ด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
แล้ว
ทำไม่ดีเอาเอา
เอายังไงการ
จับใต้เหงือกดีกว่าลูกจับใต้เหงือกดีกว่าจับใต้เหงือก
ถ้าจับได้ไงเราต้องใส่ถุงมือข้างนี้เลย
มันหนักใช่ไหม
อ่า
ครับ
โอ้เจ็ดโลเนี่ย
เจ็ด
โอ้
อุ้ย น้าทำสถิติไว้แปดนะ
อย่า
ปีที่แล้ว
อย่า ยังทำลายสถิติไม่ได้อะ ลุ้นตัวหน้าไง
แต่ปีนี้แต่ปีนี้เขาทำสถิติไปแล้ว
อ่า อือหือจับ อือหือการก็ อ้าวเจ๊
มันจะได้สวยไง
ชี้หน่อย ชี้หน่อยเออโอ้โหจำจำไอ
มันจะจับตะขอหรอ
<laughs> ปะเนี่ยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามทีหลังนะนะครับมีปลาก็ได้สนุกสนานกันหน่อยอ่ะเป็นไงเนี่ยโอเคนะโอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ยได้แล้ว
เออ